นี่คือ สอง เครื่องบินรบตัวเป้ง ที่ถูกใช้ในการปะทะเดือด ระหว่างไทย-กัมพูชาในสงครามชายแดน จะเป็นรุ่นไหน แกร่งแค่ไหน ไปดู หนึ่ง เอฟ สิบหก Fighting Falcon ขุนพลรุ่นเก๋าแห่งกองทัพอากาศไทย ประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เร็วกว่าเสียง บรรทุกระเบิดนำวิถี และจรวดอากาศสู่อากาศครบชุด คือฟันเฟืองหลักในฝูงบินที่พร้อมล่าในน่านฟ้า ผ่านศึกหนักนับครั้งไม่ถ้วน แต่ เอฟ สิบหก ก็ยังยืนหยัดเป็นหมัดเด็ดของชาติ สอง เจ เอส สามสิบเก้า Gripen นักล่ายุคใหม่จากสวีเดน ประจำการไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เร็ว คล่องตัว ล้ำสมัยระดับนาโต พร้อมระบบ Link สิบหก แชร์ข้อมูลรบเรียลไทม์ ขึ้นบินไว ใช้งบต่ำ แต่คุณภาพเทียบเท่าชาติยักษ์ ไทยไม่แค่ซื้อกริปเปนแต่จัดเต็มทั้งระบบให้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ เมื่อเสียงปืนคำรามทั่วแนวชายแดน สองลำนี้จะปกป้องแผ่นดินไทย ด้วยเกียรติแห่งเวหา